East king stick with the king the สมมติมันพ่ายและไปมุดอยู่ในดินไม่ใช่ก็ต้องแสตินไม่มีสิ้นก็ต้องทำให้คนฝันกูกลายมาเป็นจริงแสงสองทางกูยังนำไปทำมาตั้งแต่ยังไม่มีกำไรแต่อันดับขึ้นมาเหมือนบันไดกูยังเป็นกูไม่เคยสามว่ามึงยังไงพิษกูโตทำลายมึงคนตามใจเพราะความได้มาถึงแบบไม่ตั้งตัวมันไม่กูโลดกระจายเหมือนระบายสีพะมึงวิ่งแล้วก็หนีเพราะวันหน้า I d มาจากนรกทำมึงลบหรือวัดลูดิริลูากูเหียนอยู่กับอดีบาลีถ้าเป็นรถไฟกูเป็นชาลากลับกูเป็นเจ้านายมึงต้องวังทะยาหัดนี่เรื่องของกูไม่มีใครมาบัญญัติส่งมึงขึ้นบอกขอสอให้มันไปมาพักกลับมึงไม่ได้อันเดอร์เรคะแนนมึงทำเพื่อเกรติที่ปากมึงยังเป็นเศษเลษน้ำลายมึงมีเมื่อติดออกมาเป็นเกล็ดแล้วมึงจะเสื่อกในซีนพระเอกร่างมาจากสูตรรุกข์ท็อปพร้อมกับตัดผมของทูบ็อกทำมาไม่นานแต่เขาบอกโซกูยอดยันสว่างมันมีในท้องตามตลาดจะไม่มีวันที่ท้อกับความร้อนในอากาศ มันหลุดบ่อยเหมือนกับเบอร์ดีแท็กไม่ใช่เด็กเมืองท้องแต่ก <_ m any> ูเดินอิมแพคกูเป็นคนจะชอบเลยกับพวกเชิงอีแอบให้ไม่เกินข้ามปีมึงคงเจอดีแหละก <_ m any> ูซีทูเด h e สกายมึงก็กี้กันใจมันไม่ใช่เลืองของมึงแล้วจะดินกันทำไมท <_ m any> ี่ที่จไปหมดล <_ m any> พิพีที่เป็นไออยู่ในลูกของงูพีทำชีวิตมึงมาลายกูออดอะเกมมึงรอเปิดเลนกูปอดกเพ เพราะว่าพีซิให้กูมาฟีสไตชิดมึงก็ดูก่อนตอนกูลงคำไม่ใช่คนดำไม่สัตว์นี่คนไทยเพราะมึงจงจำใจใสะอา์ยังก็มอดดำต้องกูวนคำ มันก็วนยาไอสัตว์ทำมึงลงแดงแทนลงดำเพราะกูไม่รู้ว่ามึงน่นเป็นยังไงเพราะกูน่ะรับอย่างไฟให้มึงดูกันกูไปที่ไหนมันก็มีแต่ความร้อนแรงไอสัตว์ไม่เชื่อมึงลองมาดูควันดูว่าตรงนี้ใครน่ะรับไวที่สุดอยู่ตรงนี้แน่นำพวกกูน่ะแม่งรับไม่หยุดพวกกูบุกทำมึงจุกมึงก็ขึ้นจากมหาสมุทรหัวมึงนั่นหลุดหัวใจม้มหยุดนะเขาแค่อยากขึสไตล์กูแค่รับตามสบายวันไปตามธรรมชาติพวกกูมีมารยาทมากที่สุดกูไม่ทำตามกระแสกูไม่แชร์เพาะที่หลุดเพราะฟิสิกมันก็รู้ว่ามึงอ่อนตะใต้ในสภา Ais, พาะปย์และปรวิทมันก็บอนทำลายไม่อาจหนีไปด้วยพาราชุตในขณะที่ลูกศรมันยังคาธนูพวกกูอยู่กับนักล่าไม่ใช่ปลากระตูดไม่ต้องการใช้วิเศษเหมือนกับลาบันนู มีแค่ไม่ในสตูดิโอบอกไว้ก่อนว่าไม่เก่งเธอจะทูบพี่โทอยากทำอะไรมันก็ดูดีๆง่ายการโจมตีมือนก็บยูเทโอนี่เคเอไม่ใช่คารเย่งไม่แลกเธอจะเรียกว่าอาจารย์เต้นี่มันไม้น้าสามไม่ใช่มาเก้พวกกูแดกข้าวสวยไม่ใช่มาเล่ก oh ูชอบมิซี่ไม่ใช่มาเน่กูขี่เวสป้ามไม่ใช่ฮาร์เล่หวันปกติสั่งตลาเต้ข้องใจค่ยไหลมึงก็มาเดมมาเด